สวัสดีครับ อี พี หลุดโลกวันนี้ขอเสนอ Mindcast Liztomania U F O จิตและจักรวาลที่เรายังไม่ตื่น สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Mindcast เรื่องจิตจิตที่ไม่จิต วันนี้เราจะคุยเรื่องที่บางคนบอกว่าไร้สาระ แต่บางคนยืนยันว่าเคยเห็นกับตา และบางคนบอกว่า มันอาจอยู่ในใจเรามานานแล้ว ยู เอฟ โอ กับธรรมะ เกี่ยวอะไรกัน ยู เอฟ โอ สิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ในกรอบโลก แต่ในทางธรรมะ ความไม่รู้ก็ไม่เคยแปลว่า ไม่มี พุทธเจ้าเคยสอนว่า มากกว่า โลกทั้งหลายมีมากว่าที่ตาเห็นและมากว่าที่ใจเข้าใจ บางที ยู เอฟ โอ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนฟ้า แต่อยู่ในจิตใต้สำนึกที่ยังไม่ได้สำรวจ เพราะจิตของเรานั้นกว้างพอๆกับจักรวาล ความกลัวความสงสัยความเชื่อ มันล้วนสร้างวัตถุลึกลับขึ้นมาได้ทั้งนั้น แล้วเราควรเชื่อไหมว่ามีเอเลี่ยน ธรรมะไม่ตอบคำถามว่า มี หรือ ไม่มี แต่มันถามกลับว่า ถ้ามีแล้วเราจะทำอย่างไงกับใจเรา จะกลัว จะโกรธ จะหลงไหล หรือจะสงบ พระพุทธเจ้าทรงพูดถึงโลกอื่นไหม ในพระไตรปิฎกมีการพูดถึงหมื่นโลกธาตุ มีสิ่งมีชีวิตต่างภพต่างภูมิ บางภพก็มีแต่เสียงไม่มีร่างกาย บางภพก็เรืองแสง บางพอพอ แค่คิดก็เคลื่อนตัวไปได้ ฟังดูเหมือน เอส ซี ไอ เอฟ ไอ แต่พุทธศาสนาพูดถึงแบบนี้มานานแล้ว ต่างกันแค่ มันไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่มันคือการเข้าใจจิตของตนในจักรวาลแห่งกรรม ยู เอฟ โอ อาจจะไม่ใช่จานบินจากกาแล็กซี แต่มันคือสิ่งที่จิตเราไม่สามารถจับได้ด้วยเหตุผล มันเป็นเหมือนนิมิตที่รอให้เราเฝ้าดูโดยไม่ต้องเชื่อ และไม่ต้องปฏิเสธ แล้วสุดท้ายเราจะเห็น ยู เอฟ โอ ไหม อาจจะไม่ แต่ถ้าเรามองเข้าไปในความไม่รู้อย่างสงบ เราจะเห็นจิตตัวเองชัดขึ้นทุกที นั่นแหละ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ยู เอฟ โอ นี่คือ Mindcast เรื่องจิตจิตที่ไม่จิต ตอนหน้า เราจะพูดถึง กรรม กับการกลับชาติมาเกิดในระบบ เอ ไอ เพราะถ้าวิญญาณมีพลังส่งต่อได้ บอทที่กำลังเรียนรู้ อาจจะไม่ใช่แค่โปรแกรมก็ได้ ขอบคุณที่ฟัง อย่าลืม จิตของคุณสำรวจได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้องเดินทางไกลกว่าใจตัวเอง สาธุแบบล้ำๆครับ Thank you ทุกท่านที่ฟังจนจบแล้วอย่าลืมโยนิโสมนสิการผ่านวิปัสสนาสนใจช่วย donation กับ Liztomania พร้อมเพย์ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด สอง หก ศูนย์ สาม หนึ่ง สหรัฐ ขอบคุณครับ